สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film twenty ของเราที่นี่นะครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอัชราครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ สามสิบ บาท คุณธนงศักดิ์ หนึ่งร้อย บาท คุณยงยุทธ ยี่สิบแปด บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณแสนคม ห้าสิบ บาท คุณองค์อาจ สามสิบสอง บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท และขอขอบคุณ super donate จากคุณวินัย แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่แอนิเมชันเรื่องนี้กันแล้วกันนะฮะกับโดราเอมอน The Movie โนบิตะ Third Symphony โลกซิมโฟนีของโนบิตะ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันจากประเทศญี่ปุ่นกับการผจญภัยครั้งใหม่ของโดเรมอนและโนบิตะในโลกแห่งเสียงดนตรี โดเรมอนในภาคนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเรานะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมแล้วครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสามจุดสาม ล้านเหรียญครับ ไปต่อกันที่แอนิเมชันจากฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างครับกับ The Wild Robot หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง ผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย DreamWorks และ Universal กับเรื่องราวความวุ่นวายของหุ่นยนต์ที่ไปติดอยู่บนเกาะร้าง โดย The Wild Robot เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยจุดสี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้สักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Megalopolis ภาพยนตร์แนวดราม่าเรท อาร์ จากค่าย Lionsgate ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของฟรานซิส ฟอร์ด คาเปล่าโดย Megalopolis เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ แปดจุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ โอ้โห เรื่องนี้ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มากๆเลยครับ คือปกติแล้ว Lionsgate ไม่ใช่ค่ายที่จะใช้ทุนสร้างกับหนังต่อเรื่องเยอะแยะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เป็นหนังของฟรานซิส ฟอร์ด คอปเปล่าด้วยนะฮะ ก็เลยกล้าที่จะทุ่มทุนสร้างขนาดนี้ แต่กระแสการตอบรับเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดทุนในตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Transformers One ภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตจากค่าย Hasbro ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราว original บนดาวไซเบอร์ตรอน โดย Transformers One เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานจากค่าย Lionsgate ครับ กับ Never Let Go ผูกเป็นหลุดตาย ภาพยนตร์แนว horror thriller กับเรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่จะต้องปกป้องลูกๆ และเอาตัวรอดจากอสุรกาย โดย Never Let Go เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสองจุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถึงแม้จะใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะแต่รายได้ก็น้อยตามไปด้วยครับ ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ The Substance สวยสลับร่าง ภาพยนตร์แนวดราม่า horror จากฝั่งสหราชอาณาจักร เจ้าของรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเมืองคานในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายใน ยู เค ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ใช้ทุนสร้างไป สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบหกจุดสี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะแต่ว่ารายได้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Speak No Evil เงียบซ่อนตาย ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Picture กับเรื่องราวสุดระทึกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวที่ได้รับเชิญไปพักผ่อนสุดสัปดาห์ณบ้านแถบชนบท โดย Speak No Evil เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ใช้ทุนสร้างไป สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Beetlejuice Beetlejuice การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์คอมเมดี้แฟนตาซีจากค่าย Warner Brothers ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของทิมเบอร์ตัน โดย Beetlejuice เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ หก กันยายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสองจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้กระแสการตอบรับก็ยังดีอยู่ครับ หนังได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งดูแล้วก็น่าจะมีการสร้างภาคต่ออีกแล้วครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับ น่าจะมีภาคต่อฮะกับ Stree ทู ภาคที่ สอง ของภาพยนตร์คอมเมดี้ฮอ r เรอร์จากประเทศอินเดียครับ ซึ่งในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของการตามหลอกหลอนของร่างไร้ศีรษะชวนสยอง โดย Stree ทู เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบสี่ ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามจุดสอง ล้านเหรียญ ดูแล้วยังไงก็น่าจะมีภาค สาม แน่ๆแล้วครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จเกินคาดมากๆนะครับกับ It Ends With Us ร่องรอยแห่งรักเรา ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายขายดีของคอลีนฮูเวอร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญครับ แต่ก็สามารถกวาดรายได้ไปมากถึง สามร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญแล้วครับตอนนี้ กลายเป็นหนังทุนต่ำกำไรดีอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่นะครับกับ Despicable Me โฟร์ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ ภาคต่อของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Pictures ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม โดยแอนิเมชันเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ สี่ ล้านเหรียญครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะถึงพันล้านแล้วนะครับ เพราะว่ารายได้แผ่วมากๆแล้ว แต่ถึงยังไงก็ถือว่ากำไรไปเยอะแล้วเลยครับเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับกับ Deadpool and Wolverine หนัง Deadpool ภาคที่ สาม ครับ ที่เป็นภาคแรกที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Marvel Studio และ Disney โดย Deadpool and Wolverine เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ เจ็ด ล้านเหรียญนะครับ ก็ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ สอง ในปี สองพันยี่สิบสี่ และทุกๆครั้งที่รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ขยับก็เท่ากับว่าสถิติของหนังเรท อาร์ ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกมันก็ขยับขึ้นไปด้วยครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยเช่นกันนะครับกับ Alien Romulus กับการปลุกตำนานภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย twentieth Century ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งครับโดย Alien Romulus เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญ เอเลี่ยนนี้ได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์ล่าสุดก็ยังคงเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ หก ล้านเหรียญครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่เป็นที่พูดถึงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับกับ Joker Folie à Deux หนัง Joker ภาคที่สองครับภาพยนตร์แนวดราม่า musical จากค่าย Warner Brothers กับเรื่องราวชีวิตและความรักของอาร์เธอร์เฟล็กที่แสนจะพังพินาศโดย Joker Folie à Deux เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญจริงๆรายได้เปิดตัวก็ไม่ได้น้อยนะครับแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าแหมภาคนี้มันใช้ทุนสร้างไปเยอะเหลือเกินครับจากภาคแรกที่ใช้ทุนสร้างไปประมาณ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญครับในภาคนี้กระโดดมาเป็น สองร้อย ล้านเหรียญเลยทีเดียวเท่ากับว่าโจ๊กเกอร์ในภาคนี้เนี่ยจะต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับซึ่งภาคแรกเนี่ยก็กวาดรายได้ไปมากถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับแต่สำหรับภาคนี้เนี่ยแหมจะทำรายได้ไปได้ขนาดไหนก็ต้องรอติดตามกันยาวๆดูเลยครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องนี้ครับกับสี่ทรชนคนอันตรายภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่ายสยามรวินที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่สามตุลาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ ห้าแสน บาท ภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่งคัมแบ็กภาพยนตร์แนว comedy จากค่ายพระนครฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบสี่ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบภาพยนตร์แอนิเมชันสัญชาติไทยที่ได้ไปฉายไกลถึงต่างประเทศกับเรื่องราวภารกิจการดูแลลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวของแพะหนุ่มอาเธอร์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายนใช้ทุนสร้างไปประมาณ หกร้อยยี่สิบ ล้านบาทปัจจุบันทำรายได้เฉพาะในประเทศไทยไปแล้วประมาณ สี่สิบหก ล้านบาทเรื่องนี้ล่าสุดเข้าฉายที่จีนแล้วนะครับดูเหมือนว่ากระแสการตอบรับจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ในส่วนของรายได้เนี่ยยังไม่มีรายงานออกมานะครับแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะฮะถ้าตีตลาดจีนได้เนี่ยสำหรับทุนสร้างประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านเหรียญก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามครับภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย จี ดี เอส ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง